โอเคครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Quantum Wealth นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนเรื่องของใช้ Big Data ในการวิเคราะห์การลงทุน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเราจะใช้ Big Data วิเคราะห์การลงทุนได้ยังไง หรือ Data มีอะไรบ้าง วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเดิม 3 คนอีกแล้วนะครับ โดยที่ผมเดีย Idea Trade ครับ
สวัสดีค่ะพบกับอุ้ยนะคะก็อุ้ยสนใจในเรื่องของการลงทุนค่ะแล้วก็ทำธุรกิจด้วยค่ะ
สวัสดีครับเอสครับนักลงทุนอิสระครับ
ก็วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Big Data เนาะไหนเริ่มที่น้อง S ก่อนเลยก็ได้
ก็วันนี้หัวข้อจะเป็นทำไมเราต้องใช้ Data ในการวิเคราะห์การลงทุนนะครับผมไม่แน่ใจว่าปกติเราแบบเคยไหมที่แบบเราตัดสินใจซื้อขายตาม Fundamental บ้างงบดีบ้างราคาลงหรือว่าเวลางบแย่แล้วปุ๊บตัดสินใจแล้วก็แบบราคาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเราตัดสินใจด้วย Technical ซื้อ Breakout แล้วราคาขึ้นหรือว่าซื้อแบบ Buy on Dip แล้วก็บางทีราคาย่อซื้อบางทีราคาเบรกแล้วไปบางทีไม่ไปอะไรเงี้ยครับอันนี้บางทีผลลัพธ์ของการเทรดอ่ะมันไม่แน่นอนครับแล้วก็ทำให้ทำซ้ำไม่ได้ แต่ว่าหลังๆเนี่ยอย่างผมในเทรดเนี่ยผมได้เริ่มใช้ไอ้ตัว Data มากขึ้นมันทำให้แบบได้วิเคราะห์แล้วก็ปรับใช้แล้วก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับประมาณนี้
โอเค ก็เดี๋ยวพี่จะแชร์ตรงนี้เนาะมีแชร์ว่าจริงๆแล้วในเมื่อก่อนอ่ะจุดเริ่มแรกของการใช้ Data มันก็มาจากตัว candlestick ก็คือเป็น high low open close volume ในสมัยก่อนเขาก็จะจดไว้ ว่าเอ้ยราคาซื้อสูงสุดราคาต่ำสุดราคาเปิดราคาปิดยังไงอันนี้คือเริ่มในตลาด commodity ก่อนเนาะแล้วเขาก็จดกันเฉยๆว่าเออราคาซื้อราคาขายเป็นยังไงแล้วสุดท้ายก็มาลิงก์กับ
ครับ
fundamental จริงๆ fundamental เนี่ยก็มีทั้งเรื่องของงบการเงินแต่ทั้งน้องอุ้ยน้องเอสรู้ไหมว่าจริงๆ fundamental เนี่ยมัน delay นะ รู้ไหม delay สักเท่าไหร่น้องอุ้ย
คิดว่าอาจจะประมาณ6 เดือนเพราะว่าอย่างอุ้ยอะเหมือนเราซื้อหุ้นที่มีแบบจ่ายปันผลใช่ไหมสมมุติว่าราคามันลงมาแล้วอะแต่ว่าใน fundamental มันยังไม่โชว์แบบว่า ratio มันลงอย่างเงี้ยค่ะมันยังไม่อัปเดตก็เลยคิดว่าอาจจะแบบ6
อืม จริง
เดือนหรือเปล่า
ๆโอเคจริงๆแล้วเรื่องของ fundamental ที่พี่บอกว่า delay เนี่ยก็คืออย่างเช่น fundamental เนี่ยหรือว่าทางด้านงบการเงินเนาะเวลา fundamental มันก็มาจากเรื่องของ financial statement ต่างๆนะครับเรื่องของงบการเงิน ที่มัน delay เนี่ยคืออย่างเช่น งบไตรมาสหนึ่ง ก็คือตั้งแต่มกราจนถึงมีนาคือเขาซื้อขายกันเรื่องอะไร ดำเนินธุรกิจไปเรียบร้อยแล้วเข้าใจไหม
ค่ะ
ตั้งแต่มกราจนถึงมีนาแล้วก็ค่อยมาประกาศหลังจากจบไตรมาสนั้นอีก45วัน ประมาณพฤษภา
พฤษภากลางเดือนพฤษภา
เมษาพฤษภาประมาณกลาง
ช้าสุดคือวันที่15พฤษภา
15ประมาณนั้นหรือบวกไปอีกหน่อย18 อย่างเงี้ยประมาณนั้น45วันทำการอะไรเงี้ยนะครับอือฮึ
ใช่ อ่า
ซึ่ง ก็เกือบ2เดือนเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่ามัน delay ไงสำหรับพี่อ่ะมันคือ delay ไปเหมือนที่น้องอุ้ยบอกเลยใกล้เคียงเลยคือครึ่งปีเพราะว่า มันดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ มกราขายของมาเรื่อยๆแบงก์มีนั่นนี่นู่นเรียบร้อยหรือว่าการขายของดำเนินธุรกิจมาเรียบร้อยแล้วแล้วเพิ่งจะมาประกาศงบ
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ 4-5วันเพราะฉะนั้นจริงๆ fundamental เนี่ยมันก็ค่อนข้าง delay แหละเรากว่าเราจะรู้ว่าเฮ้ยธุรกิจนี้ดีหรือไม่ดีเป็นยังไง มันก็เลยแบบเฮ้ยบางคนก็ชอบ fundamental บางคนก็ไม่ชอบหรือบางคนที่เป็น VI เนี่ยเขาอาจจะต้องทำการบ้านเยอะขึ้นเพื่อจะดูว่าระหว่างไตรมาสที่ดำเนินธุรกิจนั้นอ่ะ มัน work จริงหรือเปล่าเขาจะมีคำพูดหนึ่งคือ scatter plot scatter plot คือเป็นการไปเหมือนกับไป visit สาขาไป visit นั้นๆเช่นน้องเอสรู้ไหมว่าอย่างเช่นสมมติ After You แล้วกันเนาะหุ้นAfter You คือหุ้นน้ำแข็งใสอ่ะไอหุ้น
ครับ AU
ขนมหวานAfter You ที่เป็นร้านชื่อว่า After You เลย ตัวย่อคือ AU
ครับ
บางคนเขาไปดูขอดูบิลเลยนะ
ครับ
ว่า 6 โมงเย็นได้บิลเลขอะไรแล้วได้บิลกี่บิลแล้วอย่างเงี้ย หรือแบบบางคนก็ไปเข้าร้านคามาดบางคนก็ไปดูว่าเฮ้ย อย่างเช่น ธุรกิจ น้ำมันเนี่ยมีคนมาเติมแล้วเท่าไหร่อย่างเงี้ย มาดู OR หรือไปดู PTG มีคนมาเติมน้ำมันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคนเข้าแบงค์เยอะไหมไปดู NPL สมมติคนเข้าแบงค์เยอะอาจจะแบบไม่ค่อยได้มีอะไรเกี่ยวมากไปดูเรื่องของ NPL ที่แบงค์ชาติประกาศมาดูเรื่องเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมนั่นคือเรื่องของการใช้ Data ประมาณนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาคุยเลยว่าเฮ้ย Data เนี่ย มันยังไงบ้างอ่ะไหนเทคนิคน้องเอสจะเล่ายังไงครับ
เทคนิค โดยปกติผมจะเทรดแบบ ด้วยเทคนิคไงครับแล้วก็แบบ
อืม
บางทีเราที่เมื่อกี้ที่กล่าวไปก็คือบางทีเราซื้อไปเพราะมันเบรกแล้วราคาบางทีมันไปบางทีมันไม่ไปมันทำให้เราบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้การที่ราคามันขึ้นครั้งเนี้ย มันขึ้นแล้วยังไงหรือว่าครั้งหน้ามันลงแล้วยังไงเช่นสมมติเราเทรดไปทั้งหมด10ครั้งมันขึ้นไปทั้งหมด6ครั้ง
อืม
หรือว่าลงมา4ครั้ง เราเทรดเสร็จปุ๊บเราก็จบไปในวันแต่พอสมมุติว่าเราหลังๆเริ่มสนใจการใช้ Data เราก็เริ่มรู้ว่าเอ๊ะการขึ้นครั้งเนี้ยมันขึ้นเพราะอะไร แล้วก็ลงเพราะอะไรมันทำให้เวลาเราวิเคราะห์ด้วย
อืม
Data ครับ เราตัดสินใจบนพื้นฐาน ความเป็นจริงแล้วก็มันทำให้เราไม่ bias สุดท้ายผลลัพธ์ของการเทรดมันจะดีขึ้นครับ
อืมจริงๆเทคนิคเนี่ย
ประมาณนั้นครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเรียกว่าอาจจะทั้งหมด 99% หรือ 100% เลยก็ได้มันก็จะมาจากอยู่แค่5อย่าง High Low Open Close แล้วก็ Volume แล้วเอา5 อย่างเนี้ย
อืมครับ
ไปสร้างสูตรเต็มไปหมดเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามีแค่5ตัวแปรมีพารามิเตอร์แค่5ตัว
อืม
เอาไปสร้าง indicator ได้เป็นแบบหมื่นๆ indicator เลยอาจจะมีเรื่องของ
แต่ indicate
volume อ่ะ เอา volume กับ price มาคูณกันก็กลายเป็น value อ่ะจริงๆมันก็มี6อันนั่นแหละประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นมันมีเยอะมากเลยประมาณเนี้ยเดี๋ยวในตอนต่อไปอ่ะเราก็จะมาคุยกันแล้วว่าเฮ้ย
อืม
indicator เนี่ยมันมีกี่แนวหรือ น้องเอสใช้อะไรเผื่อแบบเฮ้ยมาคุยกันต่อได้ประมาณนี้แต่กี้น้องอุ้ยจะบอกว่าอะไรครับน้องอุ้ย
อ๋อ ก็พี่เดียพูดว่าแบบเอ้ย indicator มันเกิดขึ้นมากมายจากแบบแค่ไม่กี่ตัวแปรใช่ไหม
อืมอืม
อันนี้คือแบบเอออุ้ยก็เห็นว่าเอ้ย indicator อะคือมันมีเยอะมากจริงๆจนเราอะไม่รู้จะใช้อะไรแต่ว่าคืออุ้ยก็ลองใช้หลายๆตัวแต่ในความรู้สึกของอุ้ยนะคือคิดว่ามันก็ ความแบบแม่นยำอะมันน่าจะประมาณสัก70%หรือเปล่าแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีการใช้
อืม
Data เข้ามาช่วยเนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความแบบ accurate ขึ้นไปไหมคะ
โอเคก็จริงๆอ่ะมันเพิ่มแน่นอนแหละแต่ทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราไปเอา Data อะไรมา
อ่าฮะ
เราไปใช้ Data ถูกหรือเปล่านึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางทีเราไปหยิบใช้ Data ไม่ถูกมันก็อาจจะไม่มีผลอะไรอ่ะอย่างเช่นสมมติ
อืม
เราอยากซื้อหุ้น ต้องคิดก่อนว่ามันจะมี Data อะไรบ้างที่เกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ของ S มีอะไรอีกไหม
ก็ตัวอย่างของ Data ที่เราดูกันก็คือมูลค่าการซื้อขายของนักลงทุนอะไรเงี้ยครับ เราอาจจะเอานักลงทุนข้อมูลพวกนี้ มาดูเป็น Data อันนี้เป็นตัวอย่างครับ หรือแบบมูลค่าการซื้อสะสมตามกลุ่มนักลงทุนย้อนหลัง1ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแล้วเราอาจจะเอาข้อมูลบางอย่างเนี่ยมาใช้อันนี้เป็นตัวอย่างว่าเราอาจจะใช้ Data พวกนี้หรือใช้อันอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมี
อือฮึ
มูลค่าการซื้อขายผ่าน algorithmic trading อันนี้ผมดึงข้อมูลมาจาก
อืม
set.or.th ก็คือ
อืม
ในปี 2565 ครับ มีการใช้ตัวนี้เทรด 33% 2566 เนี่ยคือ 38% แล้วก็ 2567 คือปีนี้ถึงเดือน มิถุนาครับอยู่ที่ 42% ก็หมายความว่ามีคนใช้ตัวอัลกอริทึมเนี่ยมากขึ้นอาจจะมีสื่อความหมายว่ามีคนใช้ Data อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ผมประมาณนี้ครับพี่
โอเคจริงๆก็เห็นชัดนะว่าตอนเนี้ยเฮ้ยมันก็เหมือนกับอยู่สู่ในยุค AI แล้วนะครับว่าข้อมูลมันเรียกว่าอะไรนะ มันมากขึ้นเขาก็เลยมาใช้เรื่องของ algorithm trading หรือ robot trading นั่นเองต่อไปคนก็แบบใช้ robot trade มากขึ้นใช้ algorithm trade มากขึ้น
อืม
ประมาณนี้ทีนี้ถามว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแชร์หน้าจอให้ดูนะว่าข้อมูลเนี่ยคนทั่วไปจะไปหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับก็เนี่ยแหละก็คือเว็บไซต์ก็เป็นที่พึ่งเลยที่พึ่งใหญ่ๆของประชาชนนะครับของนักลงทุน
ค่ะ
เว็บไซต์นะอย่างเมื่อกี้ S ก็น่าจะมาจากในเว็บไซต์แหละถูกไหม ทีเนี้ย จริงๆแล้วบางทีเนี่ยก็หายากอยู่เนี่ยพี่ scroll ดูเนี่ยโหอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอ เรื่องของข้อเรื่องของบอกว่าเฮ้ย algorithm trading อยู่ตรงไหนจริงๆมันจะอยู่ตรงนี้เลยในเรื่องของข้อมูลซื้อขายนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ข้อมูลซื้อขายแล้วมันก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมีอะไรบ้างข้อมูลสถิติอันนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยข้อมูลและสถิติก็อยู่ตรงนี้ของที่ทำมาน่ะน่าจะอยู่ตรงนี้โปรแกรม trading value อยู่ตรงนี้
ใช่ครับผมเข้าใจตรงนั้น
เขาก็จะมีมาบอกและที่สำคัญคือเขาจะบอกด้วยเมื่อกี้ของที่ S ทำมาเนี่ยมันจะบอกประมาณว่า มีในแต่ละวันเนี่ยภาพรวม program trading เท่าไหร่แล้วก็ non program trading เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ total เป็นเท่าไหร่อันนี้ก็เห็นไหมเกือบครึ่งอยู่นะก็เนี่ยเพราะมัน 40,000 ล้านถูกไหมครับประมาณ 40,000 ล้านนี่ก็ program trading ก็ไปเกือบ15เรียกว่าอะไร 15,000 ล้านแหละ มาดูรายตัวบ้างนี่บางหุ้นบางตัวนี่คือขึ้นไปเกิน 50% เลยนะหุ้นอย่างเช่น SPRC เนี่ยมี program trading เป็นเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหนี่ program trading คือ 52% RCL 40
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ
แบบเนี้ยเยอะพอสมควรเลยเรียกว่าเยอะมากไม่ใช่เยอะพอสมควรเรียกว่าเยอะเยอะโคตรเลย <laughs> นะครับเยอะเลย ประมาณนี้อันนี้คือสิ่งแหละที่เอาไปทำได้นะครับ ก็จริงๆแล้วตรงนี้มันก็สำคัญเนาะน้องอุ้ยเคยมาใช้ไหมในหน้านี้หน้าเกี่ยวกับพวกนี้น้องอุ้ยเคยใช้ไหม
หน้านี้ไม่เคยใช้แต่อุ้ยจะเข้าไปดูในหน้าของแบบสิทธิประโยชน์มากกว่าเข้าไปดูตัวที่เป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะ
อืม โอเค
อืม
อันนี้ก็คือหน้าแรกเนาะหน้าแบบเฮ้ย basic สุดแล้วเฮ้ยอย่างเช่นราคาหลักทรัพย์มันก็บอกอยู่แล้วราคาหุ้นหลักทรัพย์ก็คือราคาหุ้นแล้วกันเนาะใช้เป็นเขาใช้คำว่าเป็นหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็เป็นราคาหลักทรัพย์มีเยอะแยะเลยนะครับแต่ละ
ค่ะ
index เป็นยังไงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับประมาณนี้
อืม
แล้วก็10อันดับซื้อขาย10อันดับสูงสุด10อันดับสูงสุดเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายหรือปริมาณการซื้อขายนะครับแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ข้อมูลซื้อขายตามกลุ่มนักลงทุนอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เนี่ยว่าตอนนี้มีใครซื้อใครขายเท่าไหร่อันนี้เขาก็ทำมาเส้นมาให้เรียบร้อยแล้วดูสวยขึ้นดูดีขึ้นว่าเอ้ยนักลงทุนต่างชาติเป็นยังไงลองเอาสถาบันออกเอาบริษัทหลักทรัพย์ออกให้เหลือนักลงทุนต่างชาติกับนักลงทุนไทยสู้กัน จะสังเกตว่าเนี่ยตั้งแต่ มีย้อนหลัง1ปีไหม มันมีสูงสุดแค่เท่าไหร่เนี่ยไม่มีน้อยถึง1ปี 1ปีเนี่ยก็คืออ๋อ1ปีที่แล้วโอเคของปีกรกฎาคมปีที่แล้วจะเห็นว่าตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งปีครับ
ต่างชาติเป็นไง
ใช่ครับ
ขายเรื่อยๆเลย
ใช่
ต่างชาติขายเรื่อยๆ ในประเทศซื้อเรื่อยๆเพราะฉะนั้นราคาหุ้นมันก็เหมือนกับจะขึ้นได้ยังไงเพราะในเมื่อต่างชาติเทมาเรื่อยๆเลย
ขายอย่างเดียว
นะครับ นะประมาณนี้อันนี้ก็เอามาใช้ได้ช่วยได้นะครับ
อืม
หรือจะเป็น5วันทำการล่าสุดซื้อขาย5 5สุดอย่างเงี้ย นะครับอีกอันนึงก็คือธุรกรรมขาย short อันนี้ก็น่าสนใจ
อือฮึ
ว่า ให้รู้เลยว่าหุ้นตัวเนี้ยอย่างเช่น AAI เนี่ย มีปริมาณหุ้น short มามีคนมา short กี่หุ้นแล้วนะครับมีคนมากี่เปอร์เซ็นต์ของเนี่ยอันนี้คือเป็นแบบวันนั้นๆเนาะเป็นเฉพาะวันนั้นๆนะครับ อ๋อนี่ไงก็ short sell อ๋อจริงๆมันมีปุ่มให้กดตรงนี้อ๋อไม่ได้อ่านเมื่อกี้นะครับ ก็คือเนี่ยถ้าเกิดเป็น short sell ก็คือเป็นวันๆ แต่ถ้าเกิดเป็น outstanding short ก็คือสะสมนะครับมีแบบสะสมมามีคนเปิดอยู่เท่าไหร่คนเปิด short อยู่กี่ตัวไอ้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะประมาณนี้เนี่ย AAI เมื่อกี้ก็จะแบบเฮ้ยอยู่แค่ 0.01 เองนะ 0.01% เนี่ยคือเทียบกับตัว จำนวนหุ้นทั้งหมด เมื่อกี้ไอตัว total short ไอตัว total short sell เนี่ยก็คือเป็นแค่วันนั้นๆ มีคนมา short หุ้น AAI วันนั้นๆอ่ะ2%แต่ถ้าเกิดเทียบกับหุ้นทั้งหมดของ AAI เนี่ยก็แค่ 0.01% เองประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นไอตัว short sell เนี่ยมันบอกประมาณเนี้ยน้อง S หรือน้องอุ้ยทราบไหมว่าเปอร์เซ็นต์ short sell มันบ่งบอกอะไรได้
ถ้าว่าคิดว่า short sell นี่คือคงจะบอกว่าแบบถ้ามีคนมาเข้ามา short เยอะๆเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็เหมือนกับเอ๊ะมันจะแบบมันจะลงหรือเปล่า แต่ถ้าคนแบบ short น้อยๆก็เป็นไปได้ว่าเอ๊ะมันจะแบบเริ่มกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นหรือเปล่าอันนี้คือที่คิดนะคะ
น้อง S มีมุมมองยังไงบ้างไหมครับ
ถ้า short sell ก็ เหมือนว่าเขา มันอาจจะมองว่าเป็นการ hedging ได้หรือเปล่าพี่ ว่าแบบ ยังไม่อยากให้หุ้นขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะขายออกมาก่อนอะไรเงี้ย
โอเค
ใช่ครับ
ก็ คล้ายๆกันเนาะจริงๆก็เรื่องคล้ายๆกัน short sell เนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เอาไว้บอกว่า โดยส่วนใหญ่เราต้องมาเข้าใจ nature ของนักลงทุนก่อน โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนที่ short sell อ่ะก็เป็นนักลงทุนแบบรายใหญ่เป็นสถาบันเป็นต่างชาติ
อืม
ไม่ค่อยมีนักลงทุนไทย รายย่อยหรือรายทั่วไป short sell เข้าใจไหมเพราะมันอาจจะแบบเอ้ยอาจจะยากอาจจะลำบากแล้วนักลงทุนอาจจะถูกสอนมาแค่ว่าซื้อเพื่อขึ้น buy and hold อะไรอย่างเงี้ย การ short sell ก็คือซื้อเพื่อให้มันลงหวังให้มันลง
อือฮึ
แล้วบางคนบอกซื้อหุ้น short sell เนี่ย ก็คือเป็นการซื้อหุ้นขาลง กำไรสูงสุดอ่ะมันได้แค่ 100% เองก็คือหุ้นตอนนั้นมันลงมา เหลือ0 บาท นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นถ้าเกิดราคาหุ้นขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีไป 200% ได้3เด้ง4เด้งได้นักลงทุนก็อาจจะมี mindset บอกว่าเฮ้ยไม่อยากซื้อหุ้น short sell ในนักลงทุนทั่วไปเนาะแต่นักลงทุนรายใหญ่เขาแบบเฮ้ยมองเรื่องของการทำ hedging เหมือนที่ S บอกก็คือที่ตอนนี้หุ้นมันยังไม่ขึ้นก็ short sell มันออกมาไปยืมหุ้นมา short อะไรแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้น พี่ก็จะแชร์ว่าคนที่ short sell เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีตังค์เยอะเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ short sell เนี่ยถ้าเกิดเรายิ่งมาดูตรง outstanding เนี่ย นะอันนี้แบบแชร์มุมมองเฉยๆว่าถ้าเกิดเราลองสังเกตไปที่ outstanding เสร็จปุ๊บเราลองมาดูหุ้นที่แบบ short เยอะๆoutstanding short แบบเนี่ย 2% อย่างเงี้ยนะครับ 2% เนี่ยคือ HANA จะเห็นว่าหุ้นที่มีคน short เยอะๆราคาหุ้นมันอาจจะ ยังไม่ค่อยขึ้นเนี่ยสังเกตดูได้เลยอย่างเช่น EA เนี่ยโหมีคน short 1.95 แล้ว นะครับ
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้นะอันนี้มีทั้งแบบ NVDR ทั้งแบบ local กับ NVR เนาะแบบเต็มไปหมดเลยรวมทุกอย่างนะครับนี่แหละก็เป็นส่วนหนึ่งที่
อืม
เอามาดูได้ว่าหุ้นตัวไหนที่แบบเฮ้ย มีโอกาสที่ยังไม่ขึ้นประมาณนี้นะนี่แหละเอามาช่วยได้ โอเคไหมเอ่ย
แล้วเท่าไหร่ถึงเรียกว่าแบบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ที่พี่เดย์คิดว่าเอ๊ะอันเนี้ยคือถือว่าเยอะแล้วนะต้อง short ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
จริงๆแล้วอ่ะ
หรือว่าเทียบกับ
เทียบกับอดีตดีกว่า
หุ้นที่มีทั้งหมด
เทียบกับในอดีตก็คือต้องมาเทียบว่าหุ้นตัวนั้นอ่ะ
อ๋อ
ในอดีตที่ผ่านมาเคย เรียกว่าเคยมีคน short ไหมหรืออยู่ดีๆ คน short พุ่งขึ้นมาหรือมีคน short เยอะๆแล้วเรียกว่า หายไปปิดสถานะไปอันเนี้ยมันก็จะพอบอกได้ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีบอกเท่าไหร่ว่าเยอะหรือน้อยแต่ให้เทียบกับตัวมันเองว่าตอนนี้เฮ้ยมันอาจจะมีการ คน short มาได้เรื่อยๆเดี๋ยวพี่อ่ะไหนๆอุ้ยถามแบบนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูเพื่อเห็นภาพอะไรกันจะได้ก่อนจะจบคลิปนี้ให้เห็นภาพเลยว่าที่พี่ทำข้อมูลมานะครับ มันมีเครื่องมือหนึ่งที่เอาไว้ดูได้ว่าเปอร์เซ็นต์ short สมมติเราไปดูของ EA แล้วกันนะ short อาจจะอธิบายแล้วมันอาจจะ abstract เกินไปนะ อันนี้
ขอเห็นภาพเลย <chuckles>
ที่ทำเป็นกราฟนี้ขึ้นมาเลยนี่เร็วมากเลยนะครับเพราะอันนี้เราใช้ AI ในการทำ generate ขึ้นมาไอ้สีแดงเนี่ยคือเป็น
อืม
outstanding short
อืม
สีน้ำเงินอ่ะคือ short เป็นวันๆไป ที่แบบมีใน1วันมีคน short กี่เปอร์เซ็นต์ฉะนั้นสีน้ำเงินให้ดูแกนซ้ายไอ้แกนขวาสีน้ำเงินดูแกนขวานี่ดูนี่นะครับสีแดง ดูแกนซ้าย จะเห็นว่า ตรงนี้ถามว่าพี่เดียมันเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะถูกไหมแต่สิ่งที่ EA น่าสนใจตรงนี้ตอนแรกๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ 0.15% ตึ๊ดๆๆแล้วขึ้นมาลงมาหลังจากเนี้ยหลังจากที่มันเบรกตรงนี้ high นี้ขึ้นมานะครับ เนาะที่มันเบรกตรงนี้ขึ้นมาแล้วปุ๊บ หลังจากนั้น EA ไม่เคยลงมาต่ำเป็นศูนย์แบบเดิมอีกเลยเพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆตรงเนี้ยถ้าระหว่างเนี้ยเป็นต้นไปเนี่ย เฮ้ยตรงนี้พอมันเบรกตรงนี้มาแล้วเราก็เฮ้ย EA แปลกๆแล้วแล้วพอมันเบรกมามันไปเรื่อยๆระหว่างทางมีปิดอีกเฮ้ยตรงนี้มันเบรกอีกรอบนึงตอนแรกเห็นมันแบบเอ้ยเอายังไงดี
อืม
ถูกไหมสุดท้ายมันมาเบรกตรงนี้อีกรอบนึงเดี๋ยวพี่ทำกราฟคู่กับ EA ให้ดูทำกราฟคู่กับราคาให้ดู เพื่อจะได้เห็นภาพว่าเฮ้ยมันลิงก์กันแล้วมันมีผลยังไงบ้าง อันนี้อาจจะแบบก็สังเกตนะ ดูพอเป็นสีแดงตัวเนี้ยมันเบรกขึ้นมาสีแดงนี้กับสีแดงเมื่อกี้คือสีแดงเดียวกันนะพอมันเบรกขึ้นมาปุ๊บเป็นไงราคาหุ้นก็แบบจากที่ sideway ช่วงนี้ sideway อยู่มันก็เป็นไงลงมาเรื่อยๆแต่ถามว่าเฮ้ยพี่ EA เนี่ย
อืม
มันเป็นไง ตอนช่วงนู้นปีที่แล้วนู่นมัน100กว่าบาท
ใช่
สังเกตว่า EA เนี่ยช่วงประมาณเดือน5เนี่ยถ้าเกิดเรามองขีดเนาะขีดที่2หรือ3เพราะจริงๆมันมีข้อมูลนี้ขีดที่3เลยกันนะตั้งแต่ขีดที่3มาเนี่ยเป็นไงครับ EA เนี่ยมีคน short ทุกวันเลยเวลา 10% 15% แล้วยิ่งมาช่วงหนักๆคือช่วงนี้
อืม
กลางๆตรงนี้ถ้าเกิดสังเกตไอ้กลางๆระหว่างอันนี้นะก็คือแถวๆนี้ ถูกไหมแถวๆเนี้ย คนมาทยอยเรียกว่าทุบ short เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆขนาดมันลงมา 50% แล้วนะเนี่ยจาก100ลงมาเหลือ50คนก็ยังแบบมาทุบอีกเพราะฉะนั้นแปลว่าจาก50ลงมานี่เป็นไง
อืม
ก็ลงมาอีกเท่าตัวเลย
น่าจะ ลงอีก
ใช่นั้นแต่ระหว่างทางเห็นไหมพอมันมี EA พอมีคนมาพอมันลงมาเรื่อยๆก็มีคนเริ่มจะปิด short ไปเรื่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นตัว EA เส้นสีแดงเนี่ยมันก็เลยลดลงเหมือนเมื่อกี้เหมือนกราฟนี้มีคนลดลงมาเยอะเลยพอสมควรนะครับประมาณนี้แหละ
อืม
อันนี้เป็นเหตุผลที่บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดในยุคปัจจุบันเนี่ย เราเอา Data มาสร้างเป็น Universe เอามาสร้างเป็น Basket แล้วเราอาจจะไปดู Fundamental อื่นประกอบอย่างเช่น ธุรกิจ EA ดีไหมนะ มันอาจจะลิงก์กันได้ก็ได้มีตัวหนึ่งแล้วกันตัวข้อมูลเนี่ยอาจจะมาก่อน แต่เอา Fundamental มา support มันจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเดี๋ยวพี่จะให้ดูหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวนี้คือ Tisco น้องอุ้ยเห็นไหมว่าเนี่ย Tisco เนี่ยตอนแรกไม่เท่าไหร่ตอนหลังๆมาเนี่ยเฮ้ยมันเบรกตรงเนี้ยในเดือนประมาณเดือน7เนี่ย มันเบรกขึ้นมาเยอะเลย
ค่ะ อืม
Tisco เนี่ยมีคน short เยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเรามองว่าเฮ้ยทำไม Tisco อยู่ดีๆมีคน short เยอะล่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี
อือฮึ
ในเรื่องของงบในเรื่องของมีเรื่องของ
อืม
NPL รถที่จะถูกยึดเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อา
และอาจจะมองว่าที่รัฐบาลออกนโยบายที่ว่ายึดรถแล้วจบหนี้อะไรแบบนี้อีก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เห็นไหมเราแบบเฮ้ยเราอาจจะมั่นใจมากขึ้นถ้าเกิดเรามี fundamental มาประกอบอะไรแบบนี้ครับน้องอุ้ย
อืมค่ะเหมือนเราใช้ประกอบกันไปได้ด้วย
ใช่ๆๆประมาณนั้นเลยเพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็เป็นเริ่มต้นว่าเฮ้ย Data เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการเอามาใช้ในการลงทุนเอามาการเทรดและเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะมาแทรกไปเรื่อยๆว่าData เรามีอะไรบ้างถ้าอยากใช้ Data เราต้องไปหาจากไหนหรือถ้าเกิดแบบไม่หาเพราะบางคนเนี่ย ไปหามาเสร็จปุ๊บมาทำ visualize มาทำแสดงผลเองมันจะยากมีแนวทางไหนที่แบบสามารถใช้ Data เหล่านี้ได้บ้างประมาณนี้แล้วกันนะครับ งั้นก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้น้องอุ้ยมีคำถามอะไรไหมเอ่ย
ตอนนี้ยังค่ะเดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปถัดไป
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ Data ว่าถ้าเกิดเรามี Tisco เนี่ยเราเห็น outstanding short มันเยอะแล้ว แล้วถ้าเกิดเราไปหา fundamental อีกเฮ้ยNPL มันจะเยอะขึ้นรถจะยึดเยอะขึ้น
อืม
เศรษฐกิจไม่ดี หรือข่าวก็บอกอยู่ว่าเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีคนตกงานเยอะขึ้นมีการจ่ายเงินช้าลงเราก็แบบเฮ้ยอ๋อ
อือฮึ
Tisco มันจะต้องลงในอนาคตนี่เองอะไรอย่างเงี้ยมันพอเชื่อมโยงไปแบบนั้นได้
ค่ะ
ข้อมูลเนี่ยบางทีมันจะมาก่อนแล้วเราค่อยหาเหตุผลอื่นประกอบเพิ่มเติมใส่มันลงมาประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือเป็นคลิป แรกของตัว Data เนาะของที่เรียกว่า Quantum Wealth นะครับประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับโอเคงั้นวันนี้ก็ ขอบคุณน้องๆทั้ง2คนด้วยแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปโอเคนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคครับ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ